ตอนนี้เขากำลังสีย้ายจาก ผาทองเพื่อเดินทางไปที่วังเวียง
กูโดดน้ำครับโดดน้ำโดดน้ำ
เอาละครับ ตอนนี้เขากำลังสีย้ายจาก ผาทองเพื่อเดินทางไปที่วังเวียง นะครับ การนี้เตรียมตัวกันแล้ว
พร้อมครับ
สิงห์มอไซค์โอ้เสือขึ้นที่ไหนมาเฮ้ยโอ้ลืมทัก
นี่ครับผม
โอ
อ่า
้
ก็ได้เตรียมมานะครับ
ครับ
เพื่อที่จะ มาใส่ให้เพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออมันก็ต้องเอาใจกันให้เป็น <laughs> อยู่น้ำกันคนกันเอง
เออเออโอเค
<laughs> เออ
โอเคพร้อมปะแคปพร้อมปะ
พร้อมครับ
โอเค การเล่น โอเคปาน โอเคครับออกเดินทางครับไป ไปครับออกเดินทางกัน เราจะไปต่อกันที่วังเวียงครับทุกคน เราจะไปเก็บ สถานที่ที่เราไม่เคยไปเนาะ โอ้ยางหัวบ่ เออไปไปยาง โอ้สารนิจายางหัว เดี๋ยวไปหาร้านนั่นปลายางก่อนครับ รถยางหัวไป
ย่างหัว
เออ เป็นเรื่องปกติของการเดินทาง โอ้โห สวยมากครับทุกคน ผาทองแบบ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลย เนาะ ยางหัวกับหาร้านปลายางครับ ปลายาง อืมสร้างเพิ่นกำลังปะแล้ว มันก็เป็นร้านปลายางที่ วิวโคตรดีเลยครับพี่น้อง นะ เนี่ยภูเขาอ่ะเขาบ้านเพิ่นโอ้ ตัวครับ ปลายางปลายาง วิวสวยมาก จากผาทองไป วังเวียงครับ ประมาณเก้าสิบแปดกิโลนะครับ ก็น่าจะชั่วโมงกว่าๆถึงสองชั่วโมงแน่ๆเลยนะครับยังไงก็ ขับไปเรื่อยๆ ต้องสลับกันขึ้นนะสะพานเลนเดียว เป็น signature ของการ ขับมอเตอร์ไซค์ น้ำเพิ่น ไหน ไปครับโอ้โหสวยมากเส้นนี้ สะพานข้ามแม่น้ำอะไรไม่รู้ เส้นทางจากเมืองเฟืองมาวังเวียงเนี่ย มันมอไซค์ขึ้นทางด่วนไม่ได้นะ แล้วก็ทางคือแบบโอ้โห หลุมเยอะมากเลย แล้วก็ใช้เวลานานด้วย ตอนแรกกะว่าชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงถึง ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะ นี่มันเดินบ่ายสองแล้วเนี่ยบ่ายสองเรายังไม่ถึงวังเวียงครับตอนนี้ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยนะ ทางมันลำบากมาก ทำความเร็วไม่ได้ นั่นว่าแล้ว รถกาลิ้นอย่างห้อยแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยหาร้านปลายางกันมาดิ ระหว่างรอรถกาลินปะยาง เราก็จะกินข้าวกัน
ข้าวมีอะไรขายบ้างครับ อ้าว
มีแต่ข้าวฟืน
เฟอก็แล้วกัน
อย่างก็
มีข้าวเปียกก็เฟอ
เอาเฟอครับเฟอเป็นหมูหรือว่าเนื้อครับ
เฟอ
ซีนเนื้อ
โอ้เนื้อบ่โอเคครับผมสิ้นเนาะสิ้น
ซีน
โอเคเฟอสิ้น มาแล้วครับ เฟอของเรา อืมเป็นได้แซ่บปะ มามาชิมดูครับ ต้องใส่อัน
อืม
บักนาวน้ำบ่นั่นบ่ สูตรเด็ดเพิ่นเตี๋ย
งูเหรอผมซอยเลอร์
อ่ะลองเด้อบักนาว
เด็ดครับคันบ่เด็ดบ่ได้เพราะมันเป็นผักมันต้องเด็ด
อืม โอเคโอเคครับผม ขอบคุณครับจ๊อบ
แต่ผู้เก่งๆ
อืม
มันก็ไม่รู้สึกถึงความต่างเท่าไหร่
ตอนหนูใส่มะนาวเพราะหนูไม่อยากใส่น้ำผึ้งใส่ชิม อืมแต่มันเยอะเผ็ด
จริงเหรอเผ็ดแล้วใช่ไหม
เออมันรู้สึกแสบๆอะ
ดีใจด้วย
มีช่วงหนึ่งต่อมรับรสเปรี้ยวกับเผ็ดหนูหายไปพี่นะ
อืม เหรอ
เปรี้ยวพริกทุกเม็ดเลย
แบบบ่นอ่ะกินข้าวไม่อร่อยเลยอะไรเงี้ย
อืม ไปครับเดินทางกันต่อครับ วังเวียง
กับเส้นทางที่ เดี๋ยวเราสิมุ่งหน้าสู่วังเวียงนะครับ
ครับ
ซึ่งตาม จี พี เอส แล้ว
เออ
จากจุดที่เราพักกินข้าวไปฮอดวังเวียงนี่
อืม
ประมาณ สามสิบ กิโล
สามสิบกิโล
แต่ว่าใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาที
เป็นยังขึ้นไรเท่าไหร่
อัน <laughs> หลุม
<laughs> หลบหลุมป่ะโอเค
<laughs> หลุมหลายแฮง
สามสิบแปด <laughs> อ่าโอเคครับไปเอา
ครับ
ไปครับเดินทางกัน
วันที่สองในประเทศลาว ร่างกายเริ่มมีอาการอ่อนล้า ไม่รู้ว่าเป็นเพราะการเดินทาง หรือว่าการดื่มเต็มที่หนักหน่วงจากค่ำคืนที่ผ่านมา แต่ในใจเนี่ยก็ยังมีความสนุกตื่นเต้นกับการเดินทาง จนอาการเหล่านั้นหายไปอย่างไร้เหตุผล
คิดว่าน่าจะถึงแล้วนะครับวังเวียง โอ้ สี่โมงเย็นถึงวังเวียง สวยมากเลยครับทุกคน ภูเขาแบบซ้อนกันเป็น layer layer เลยอ่ะโอ้โห นี่เรากำลังขับเข้าไปในตัวเมืองวังเวียงนะครับ ภูเขาสูงใหญ่ ภูเขาสูงเสียดฟ้า
ห้าชั่วโมงกว่าๆในการขับรถมอเตอร์ไซค์ก็พาเรามาถึงวังเวียง สถานที่ท่องเที่ยวที่ถือว่าเป็นสวรรค์ของนักเดินทางที่ชอบความเป็นธรรมชาติ มีจุดท่องเที่ยวที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญหลายๆจุด มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมาย ยอมรับตามตรงเลยครับว่าช่วงเวลานั้นน่ะคิดได้อย่างเดียวเลยก็คือ ต้องหาที่พักสำหรับค่ำคืนนี้ก่อน เพื่อที่จะพักผ่อนร่างกาย เก็บแรงไว้เที่ยวในวันต่อไปพวกเราก็ได้แต่ขับรถมอเตอร์ไซค์หากันเรื่อยๆ จนมาได้ที่พัก
เอาละครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงวังเวียงแล้ว ถึงที่พักแล้วครับ เป็นห้องนี้แหละ เพราะว่า เมียขับรถมากับเมียเลยแม่ก็เลยว่าตัดสินใจเอานี่แหละเนาะ
ครับ
นอนนี่แหละ
บ่ได้มาประมาณ น่าจะสี่ปี
เออ
อู้เจริญขึ้นหลายแฮงครับ
ตะกี้มันว่ามีนะฟังไงมันมีนะ
งาน
เออ
แต่ว่ารอบหน้าตึกที่บอก ไอ้ลูกน้องเฮ็ดไว้ก็สิเสร็จพอดีครับ
อ๋อใกล้เสร็จแล้วมั้ย
ครับสิบ่ได้นอนนี่แล้วก็สิไปพักของของผม
โอ้ดีเลยครับอันนี้ถามมือนั่นได้ด้อ
<laughs> เพ้อเจ้อ <laughs> จะเราสิเฮ็ดหยังก่อนนี่เฮามาฮอดนี่เราสิเฮ็ดหยัง
ปวดขี้อะตอนนี้ กินเบียร์ตัวเนาะ
เออ
แม่งบริเที่ยวอ่ะ
ขับรถเมื่อยแห้งดี
เออ คือแบบเป็นการมาขับมาขับมอเตอร์ไซค์เล่นซื้อในมันในลาว เออเดี๋ยวพาไปเบิ้งฟังตรงขามของของพักครับ ตรงขามของพักเขาก็สิเป็นโอ้นี่แช่ขาแช่อะไรได้แช่เท้า อันนี้ แช่ไปนะฮะวังเวียง เอ๊ะ นี่ห้องนอนนะ
ก็ลงไปเลย
เราจะนอนกันแบบรวมๆแบบนี้นะ
มาเลยค่ะ
โอเคอันนี้ของใครนี่เต้นนี่ใคร
ยังไม่รู้เลยค่ะ
ยังไม่รู้ของใคร
ถ้าต้องเป็นคู่นะ
เอาเป็นคู่
เตียงแบบนี้นอนนอนเป็นคู่เป็นคู่ ส่วนเรา
<laughs> อันนั้นเขามึงเอาฝั่งไหนมึงเอาฝั่งไหน
ให้พี่นัทเลือกเลยดีกว่า
เออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
พี่นัทชอบซ้ายหรือขวาขวาร้ายซ้ายดี
เออได้หมดทุกทางแหละ
แต่ของเรามันได้หมด
ได้หมดโอเค ไปพักผ่อนกัน ห้องนอนก็นี่แหละฮะ ง่ายๆสบายๆนักเดินทางไม่ต้องมีอะไรมากมาย
นะขายปลาหมึก
ขายยังไง
ปลาหมึกบ่แต่ปลาหมึกด้วยเป็นไงเอาปลาหมึกข้างเหนียว เอา
ขายยังไง
ขายจากบาทครับเนี่ยขายยังไง
เอาตัวหน่อยไม่ละหมื่น
ไม่ละหมื่น
ไม่ละหมื่น
ตัวเยอะไม่ละห้าหมื่น
เออ
ตัวหน่อยน้อยไม่ละสามหมื่น
โอ
ดอกนุชก็ได้
้ อ่า
เลย
เอามาจากสามหมื่นก็ได้เอา
เอาสามหมื่นอ่ะ
สามหมื่นได้จากไม่
เอาอ่ะ สามหมื่นthìขายchoสี่ไม่แสนแถมจะไม่แถมจะไม่เดียวนั่นละห้าไม่แสน
หาไม่แสน
โดย
แสนหนึ่งจากบาทนะ
เอาเอา
อ่าร้อยหกหมื่นร้อยห้าหมื่น
ห้าก็ได้ปะ
ฮะ
ได้แสนหนึ่ง
เอาห้าไม้ก็ได้
เอาแสนนะ
อ่า
โอเคครับแสนหนึ่งได้
โดยเอาบาบานบ่
ปลาปลาปานปะ
แสบได้
บอบอเอาแค่ปลาหมึกอย่างเดียว
เออเลย
เอา
เอาไปอันย่างไปน้ำรองเพลงกินตะไลฟังนั่นเนี่ย
เอาสามสี่
เอาเอาตัวเยอะเนี่ยแสบเนี่ย เอาตัวเยอะเนี่ยแสบหลายเนี่ย
อีหยัง
เอาตัวเยอะเนี่ยแสบหลายเนี่ย
คืออย่างนะ
เอาตัวเยอะเนี่ยแสบหลายเนี่ย เอาตัวนี้บ่
อันนี้แซ่บอ๋อมันมีสองแบบให้เลือกกันบ่
ตัวนี้ละห้าห้าหมื่นเนี่ยตัวนี้ละสองหมื่นลองแถมตัวนี้ละสามสามใบ แสนตัวนี้ละห้าใบแสน
โอ้สามไม่แสน
โดย
เอาสามไม่นี่เฮ้ยโอเคโอเคอ่าโอเคโอเคสามไม่
โดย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 
เอาเลยย่างเลยลุยเลย เอา โอ้ย่างอย่างนี้เลย
โดย
ยกเตามาพร้อม อืม
ตัวเยอะไม่ละห้าหมื่นดอกแถมตัวหน่อยอะแสบหลาย
เยอะ
โดย
ขายดีป่ะ
ขาน้อยๆโดยมันมีคนหน่อย
เตี้ย มื้อนี้คนหน่อยขนาดมันสาวคนขึ้นหน่อยอ่ะ
ที่สอบมันติดคนหน่อย
เตี้ย
ปีนี้คนหน่อย
โอ้ปีนี้คนหน่อยโอ
อืม้
อืมเอาปลาหมึกเล่านี่
หมึกเวียด
หมึกเวียดวะดิ
โดย
โอ้เขาเอิ้นว่าหมึกเวียด
หมึกเวียด
เออเอา
อยู่วังเวียงอ่ะหมึกน้ำสวง
อืม อืม
รอไหม รอบอนี่
หรอ
รอบอ
งาม
ฮะ งามปะ
งาม
สิ
งาม
อืมงาม เขาว่าหล่อนี่คือต้องเรียกว่างาม
อ๋อคนเรา
เออ แล้วใครเป็นผู้หญิงเด้ ผู้หญิงต้องเอ่ยบ้างเด้
เมืองวิงกับคนเวียดนาม
โอ้หนุ่มคนเวียดนามแต่อยู่วังเวียงเป็นคนเวียดนามมาอยู่วังเวียงกะว่าอยู่สำเนียงเฮาฟังมันลังเทียกับบ่หูเรียง
โดย โดย
โอเค เออ เออใช่ใช่ใช่นะครับอืมเรียบร้อยแล้ว
Rồi rồi rồi.
มีน้ำจิ้มปะ
มีมีมี
น้ำจิ้มไก่มันปะ
ไก่
เออใส่น้ำจิ้มบ้างดูเป็นไง อ่าใส่ถุงจังซี่เลย
Rồi. Một phát này nhá.
อ่ะ อ่ะหลุดมาอีกอือหื
Rồi.
อ
Sao lại?
กับแกบักจอบ เรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำน้ำน้ำจิ้มอ๋อน้ำจิ้มอืม
Chim mà mi. เอาตัวนี้ย่างย่างดูเถอะ
เอาย่างเพิ่มเอาเอาเอา ไปขึ้นไปขึ้นไป โอ้โหเอาเลยเออเอา
อ๋อตรงนี้
Rồi, sạch đấy.
โอเคครับ อ่า บรรยากาศยามเย็นครับที่วังเวียงพวกเราก็มานั่งโซเลกัน ที่ริมแม่น้ำซองนะครับ ก็เช่นเคยครับ บรรยากาศที่ ดูเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนนะเนาะ มันมีการพัฒนาได้ ขึ้นเรื่อยๆอ่ะพัฒนาเรื่อยๆตามวันและเวลาแหละแต่เราก็ ก็ชิลไปตาม สถานการณ์นะครับผม ด้านหลังวอลลูนฮะขึ้นแล้วเต็มเลยฮะโอ้โห เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ <laughs> เสียงอะไรอ่ะ ชอบ
น้ำเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวย เออ
บรรยากาศแบบนี้ <laughs>
นี่ครับผมมันจะเป็นสะพานที่สามารถ ข้ามแม่น้ำได้ ตามที่พี่นัท เล่าให้ฟังเมื่อก่อนฝั่งเนี้ยเขาจะไม่มีเอ่อยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างจะเป็นธรรมชาติครับทุกวันนี้ก็พัฒนาขึ้นเยอะ สำหรับผมที่มาครั้งแรกก็ <laughs> ก็อยากเห็นธรรมชาติอะเนาะแต่กะ แต่กะบ่ได้ผิดหวังอีหยังครับเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วธรรมชาติมันก็ ยังยังยังมีอยู่
เฮ้ย เฮ้ย
ไปแล้ว
อะไรวะ
อ่า
ตอนนี้เราก็ ยึดช่องพี่นัทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
โอเคครับตอนนี้เราก็มาหาอะไรกิน
ใช่ครับตอนนี้
กับอีกฝั่งหนึ่ง
เราอยู่เอนซูมาเทการาเตเซเอสาราโบกตาเต
อ๋อ ขออีกรอบนึง
ได้รอบเดียว
<laughs> ไปเราไปดูกันดีกว่ามีอะไรกินบ้างครับ
ให้กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่กินยังอ่ะ เอ้ย แขวตัวว่าเสมอกันเนี่ยเนี่ยเอ้ย แขวตัวโดดเลี่ยนเนี่ยเนี่ย เอ้ยยิ้มยิ้มยิ้มแขวไปเอ้ย
มีนักท่องเที่ยวก็คึกคืนมากขึ้นครับจากตอนแรกที่เห็นบางตา
ได้จ้ะ
มาหลอด
มักโหลดคือกัน อันนี้หวานมักโหลดหวานมัน
อันนี้อะไรอ่ะ
เอาไปให้พี่จ๊อบชิมเม็ดหนึ่งมาหลอดที่พี่บอกอ่ะ
อ๋อ
สี่ห้าเม็ดก็ได้จ้ะ
มะหลอดอันนี้น่ะเหรอ
แต่อันนี้มันบุเปรี้ยวนะมันเป็นมะหลอดหวานเอามาจากหลวงพระบางบ้าน
อ๋อ
อ๋
ญาติซิมเลย
อ
อุ้ยอุ้ยระวังระวังระวัง
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ระวังจะแบบ
ครึ่งหนึ่งนะ
นี่ไปให้ฝากพี่จ๊อบกับพี่นัท เอา
หยิบได้เลยจะสี่ห้าลูกก็หยิบ
ค่ะ
นี่ล่ะมาไม่ใช่หรอ ไหน
เนื้อเขาจะมีความจุ้ยนะอร่อย มันความจุ้ยแล้วก็นุ่มๆว้าว เป็นเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็รู้สึก ดีครับมาเมืองลาวครั้งแรกก็รู้สึก
แสบแสบบออาหารกินเลย
ประทับใจนุ้ยอะไรงูประทับใจเนาะ รู้สึก
อร่อยนะ
ว่า
มีมีอะไรให้เลือกซื้อเยอะอยู่นะ
ใช่ครับมีมีให้เลือกสรรเยอะแยะอันนี้ก็ได้
อ่าได้ตามหลวงพระบาง
ตำหลวงบางมาด้วยนะฮะ
อืมไปฝากกับตาจ๊อบตานัดกินกัน
นะฮะ
แต่เท่าที่สังเกตเนาะอาหารพื้นเมืองอ่ะก็จะมีน้อยหน่อย
ใช่
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบอาหารที่ service นักท่องเที่ยวพวก เบอร์เกอร์แซนด์วิชพิซซ่าไปจะเป็นเชิงเชิงนั้นไป
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็ ไม่แย่ มาแล้วครับ ได้ของมาฝากน้ำ
มาหลอด
นี่นะของฝาก
อะไรวะ
มาหลอดค่ะ
มาหลอด
ตลอด
ลองลองชิมดูครับ หวานหวาน creamy creamy juicy หน่อยหน่อย
เออว่ะ
แต่จริงๆมันจะมีแบบเปรี้ยวกับ
เหมือนมะเขือไม่ใช่เนาะ
จืดจืดหวานหวาน
เออ
อ่านี่มีมีตำหลวงพระบางมา
ตำหลวงพระบาง
thank you ครับ
ขอบใจเด้อลูกหลานเด้อ
ลูกหลาน
เอาตอนเด็กหน่อยมาเที่ยว
เออพวกกูนั่งคุยกันสองคนเนี่ยคุยกันเอ๊ะหรือว่าเราแก่แล้ววะที่แบบ หรือว่าอะไรเงี้ย
อ๋อคือแบบมามาแล้ว
นั่งกินเบียร์หน้าห้องแล้วก็
เออ
มาแล้วไม่ได้อยากย่างอยากอิหยังแล้ว
คุยกันคุยกับมิแต่อดีตการ
เออ
เออ เอามานั่งก่อนนั่งก่อน แล้วเป็นยังไงจ๊ะเป็นไงจ๊ะเล่าฟังดิ
อืมครับ
เอาง่วงใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคง่วงก็นอนนะจ๊อบนะ
ครับ
โอเคครับ
ครับจะไม่ได้นอนเพราะอย่างนี้นะครับ
แล้วฝันดีนะจ๊อบนะ
ครับ
โอเคฝันดี สวัสดีตอนเช้า ที่วังเวียงครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมง สามสิบนาที สมาชิกทุกคนก็ตื่นแล้วครับ พวกเรากำลังเตรียมพร้อมที่จะ เนี่ยเนี่ยดูมันดูมัน
ฟิตเกินไอ้เหี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเดินดูนะในวังเวียงในแบบหาคาเฟ่คาเฟ่เนาะ โอเค ไปไป สะพานในตำนาน ก็ยังคงอยู่ นะ สะพานเดินข้ามแม่น้ำซองไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับทุกคน สวยนะ เออหาปลาเฮ็ดหยังล่ะบักน้องล่ะ หาปลาบ่ หาปลาบ่ล่ะ หาปลา
ไม่ครับพี่ไม่
อืม
เบื่อครับพี่
<laughs>
เอ้ารุดบ่ครับล่ะ ลงไปเอาไปนู่น
รุดแล้ว หัว
แค่ยังมาหันหาป่าติ
เอาน่ะ
ฮะ
เอาน่ะ
เอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไป
เอาไปกิน
อิน
ฮะ
เอาไปอิน
เอาไปทิม
เอาไปอิน
เอาไปอิน
เอาไปกิน เอาไปอิน อินไปว่า
อินแปลว่าอย่างวะ
เอาไปอินเหรอนะ
กิน
อินกินน่ะ
อิน
อิน
เออ
รดน้ำต้นไม้
โอเอาหน้าไปรดน้ำต้นไม้โอ
ไป้อิน
อินเขาเอิ้นอินเอาน้ำไปอิน
อ๋อ
บ่แม่นเอาน้ำไปกิน
ใส่ละขวดไปใส่ละ
เออ โอ้อินมาติเอาไปเอาไปอิน โอเคความรู้ใหม่อีกแล้วกู
อิน
ภาษาลาววันละคำสุดยอด โอ้นี่ได้เป็นเสื้อ signature นะฮะของวังเวียง เป็นกระว่างขายนะ <laughs> บอลลูนบอลลูนสบายดีวังเวียง วันนี้มาพ่อร้านนั้น ปิ้งย่างนะฮะ แล้วมีอันไก่ย่าง มีอันหมูปิ้งบ่หมูพ่วงเนี่ยเออ
อันนี้เป็นเนื้อ
เออเอาลองเบิ่ง หมูจากไหมนะหมูเนี่ย
หมู แปดแปดเก้าไม้นี่ละ
อ่าแปดเก้าไม้
อ่า
แล้วก็เข่าได้บ่เนี่ย
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล ใส่ไพ่เบิ่งดู เขาหนึ่งกิโลอ่ะ
เอ๊ะ
โอ้
เต็มกราฟ
โอ้กินทีกินเป็นกิโลนะพวกเรา
ครับผม
สุดยอด
เอามันหลายคนเนี่ยผมคนดี
เออแมนแมน แมนยูแมนยู
คนดี แต่ผมผู้ผมผู้เดียวก็ครึ่งกิโลแล้ว
<laughs> ไม่ไหลเลยว่าเข่าลงนึงเลย
น้ำพริกหนุ่ม
<coughs> น้ำพริกอ่ะ
กลางคน อะไร
มีกลางคน
คิดอยู่นะว่าจะชงต่อให้มัน <laughs> ช่วยกันแต่มันเป็นมุกสตันก็ดีเว้ย
ดีกันห้าดีกัน
ได้ยิ้มได้ยิ้มตามไง
เออ
เออ
มันนี่ใช่ไหมครับ
ห้าดีกัน
อืม
เอาละครับตอนนี้เรา กำลังจะเดินทางครับไปเบิ่ง บูรากุล นะ เป็นน้ำสีฟ้าๆใสๆนะครับ เดี๋ยวสิพาน้องๆไปเบิ่งกันว่า อัปเดตณปัจจุบันบูรากุล ยังไม่รู้เลยว่าจะจะไปบูรากุลไหนมันมีหนึ่งสองสามสี่ห้าเลยเด้ ลองขับไปเรื่อยครับอันไหนใช่ก็คงจอดเล่นน้ำกันแถวนั้นนะโอเคครับ โอ้ ขับมอไซค์แล้วลมตีหน้านี่ตื่นเลยทุกคนเย็นสบายมากครับอากาศที่นี่ เป็นแดดที่ไม่ร้อนนะมีแดดแต่ไม่ร้อน โอ้ บรรยากาศสองข้างทาง ล้อมรอบไปด้วยภูเขา ที่สวยงาม นะครับ แต่ก็มีสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น มาเรื่อยๆครับ เช่นเคยครับ ทางก็ยังเป็น แบบนี้เราก็ต้องค่อยๆไปอ่ะเราใช้ความเร็วไม่ได้อ่ะ ทางแบบนี้ตลอดเลย <laughs>
วันที่สามของการเดินทาง ร่างกายเนี่ยเหมือนจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะ พร้อมที่จะท่องเที่ยวในตัววังเวียง พวกเราก็อยากหาสถานที่สวยๆ น้ำเย็นๆ ใสๆ อยากกระโดดน้ำกัน สรุปกันได้ว่าเป็นสถานที่แห่งนี้แหละ บูรากูลสอง
เรามาถึงกันแล้วครับ บูรากูลสอง
บอกว่า
เออสไลเดอร์เออ
สไลเดอร์วะ
เออเอาวะ
โอ้เดียมองโดดไอ
เออ
คือสูงเนี่ย
เป็นย่านแล้ววะ
<laughs> สูงอยู่ด้วยเหรอ
เออข้ามไปก่อนก็ได้ปะ เฮ้ยสวยนะน้ำใสมากเลยวะ อืมดูสีน้ำสีน้ำใสกิ๊ก นี่ต้องมีสมาธิในการเดินนะสะพานเนี้ย <laughs> ไม่ได้แกงเดี๋ยวเอาดิ
เฮ้ยสุดยอดวิชาตัวเบา ตัว skill นะครับ
โอ้โห เอาไปค่อยๆไปค่อยๆไป
เวลสองไหม เอาเวลสองวะ
ต้องการเวลสองวะ
ต้องการเวลสองวะ
เวลสองเวลสอง
โอ้ยเสียเทพ โอ้
ไอ้เหี้ย
เก่งเกิน
เหี้ย สุดยอดมาก ไปจ๊อบ ค่อยๆไป ชอบ กูว่าโดดน้ำชอบโดดน้ำโดดน้ำเถอะ เออตายแล้วหลักกูแล้วอ่ะ เอาเราลองบ้างครับ ตรงนี้ไม่เท่าไหร่นะ โอ้โห ไอ้เหี้ยเฮ้ยกู
มันไม่ลึกนะพี่ ใช่ ทิ้งข้างตัวลงมันจะได้ไม่ต้อง น้ำเอว น้ำระดับเอว เรียบร้อย
ไม่รอดว่ะ
เรียบร้อย สองคนเราเรียบร้อย
เออ skill การทรงตัวแย่มากเลยอะ นี่
นี่ คุยแห้ง
โอ้ยรุ่น โอเค น่าเอาอะไรขึ้นหลังอะเอา
ไหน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 เอา
เอานะเอาเอาเอา
เอา เฮ้ยเดี๋ยวมุมนี้สวยว่ะ เฮ้ยมุมนี้สวย มาเอาให้ได้นะเว้ยทำสถิติเว้ย อันนี้เวลเวลสาม อันนี้เวลสาม
เฟี้ยวเลยไหมนี่
อันนี้เวลสี่
เฟี้ยวเลยเปิดตา
สัตว์ไอ้เหี้ย โอ้โห อันนี้อันนี้เวลเสียงตายเลย
อะไรไหมวะ โอ้โหมึงนี่นะ
เฮ้ยหล่นใส่ใหม่เลย
สะดุดเจ็บไหมน่ะ เออ จากวังเวียงไปไซสมบูรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสี่กิโลเมตร
ครับ
ระยะเวลาในการเดินทางได้เท่าไหร่
หนึ่งสามชั่วโมงยี่สิบเก้านาที
สามชั่วโมงยี่สิบเก้านาที
อ่าอันนี้บอกไว้จะถึงประมาณ สิบหกจุดสามศูนย์
โอเค
อ่า
เดี๋ยวมาดูกันว่าถึง สิบหกจุดสามศูนย์ จริงๆหรือเปล่า
แมนครับเพราะว่ามีประสบการณ์แล้ว
<laughs> ลงการแล้ว
มีประสบการณ์แล้ว
เออเอาเดี๋ยวลองดูครับ
อ่า
ไป